ทุกคนเราจะเจอ เราคือเกมนี้อัปเดตเร็วจริง แป๊บเดียวแค่1 อาทิตย์จะอัปเดตแล้ว นี่คือตอน3 ทุ่มใช่ไหมมันจะมีอัปเดตไอ้นกฮูกแดงมาไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยนกฮูกแดง อันนี้นกฮูกขาวแต่มันเป็นนกฮูกแดง เขาย้ายไข่มาตรงนี้เพราะว่าเขาจะเอานกฮูกแดงมาไว้ตรงนี้ ซึ่งจะมีที่ปั่นช็อกโกแลตมาขายแล้วก็ไข่มูลอันนี้มาขายด้วย แล้วก็นกฮูกดำ นกกีวีเม่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี ผลผลิตใหม่สองอันนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้มันเป็นไงเดี๋ยวผมขึ้นภาพไอ้นกแดงให้ดู แบบนี้เลยทุกคน ฝนตก ไปช่างเถอะ แล้วมันก็จะมีฤดูกาลใหม่ มันไม่ใหม่หรอก ก็ใหม่คล้ายๆใหม่ แต่มันเหมือนอันเดิมอ่ะ ก็คือ ตอนกลางคืน ที่เป็นสีแดง ใช่ตอนกลางคืนที่เป็นสีแดง เราจะเจอนก แดง ใช่ เราเจอนกแดงตรงนี้ถึงตอนกลางคืน นะทุกคนนะ เราจะเจอนกแดงตรงนี้เลย ตรงนี้ แล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงใหม่ คือจิกจ็อกกี้ขี่ไก่ จ็อกกี้ขี่ไก่เลยทุกคนจ็อกกี้ขี่ไก่ ก็แค่นี้ไปเจอกันตอน3 ทุ่มเลยนะ ตอนอัปเดตเลย ไปเลย